เข้าใจไหมว่าเล็บ
คือเล็บมันเบี้ยวแต่แค่คือเบี้ยวโดย
ไว้หลับ
เออ
รากฐานพี่เนท เล็บแค่มันเบี้ยวโดยกำเนิด
ชี้ชี้ดิชี้ดิ
บายพอแล้วมั้ง
น้ำมนต์
เดี๋ยวร้อนอ๋อ
อืม
เดี๋ยวร้อน พี่บาย
ไม่เราเล่นเราเล่น
ไปเล่นอะไรเนี่ย
เออ
เราก็ฉีดแบบคนไม่ได้ตั้งตัว
น้ำมนต์
รู้ครับ
ไม่ไปไหนเลย ฉันขอรับปากเธอไว้
แค่
อย่าเล่นไบร์ท
ลาก่อน
เชิญ
ดูว่า
มีแววไหมมีแววไหม
มีแววไหมดูถามแววเรื่องเนี้ย
ขอนอนสักชั่วโมงแล้วค่อยตื่นมาซ้อมเต้นต่อนะ
ไบร์ทเอาเก็บ
Fitting
อืม อืม
เกิดเป็นผู้ชายต้องมีความเรียบร้อย
เบื่อสองคนนี้อะ
ไบร์ทมันเกรียนอ่ะพี่เลยหมั่นไส้
ต้องมีความเรียบร้อย
เห็นไง
พี่ไอเป็นไร
ปวดอะไร ทำไมเข้าไปอีกแล้วเหรอ
เช็ค
ย้ายมานี่ไง
ดูดิ
นี่ไงปะ
เกรียนขนาด
ปวดท้อง
นี่ไงปะ
เป็นไงบ้าง
โอเคอย่างนี้แหละ
ลำไส้อักเสบ
อะไรนะ
ลำไส้อักเสบ
ฮะ
ลำไส้อักเสบ
ก็บอกแล้วอย่ากินพริกเยอะ
เกิดจากอะไร
ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
บอกนี่ไงนี่แหละคืออันที่เกิดจาก
ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
กินเผ็ดเครียดสองอย่าง
กินเผ็ดเยอะ
จริงเหรอ
พี่ไอเครียดอะไรนักหนา
ไม่ใช่คือโรคเครียดมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเครียดเข้าใจไหมมันเป็น
มันเกิดขึ้นเอง
ภาวะภายใน
ภาวะกังวลภาวะ
ลบไปหน่อย
อะไรหลายๆอย่าง
ลบเอง เนสมา
โอเค ลบ
ถูถูถู
โอ๊ย
โซ่พี่ทาครีมมือแล้วพี่
อะไร
ต้องมาไปละ
ไม่อยากโดนน้ำยาล้าง
อ้า ว
ไม่ลบละ
ใช่สิ โอเคไว้ไม่ต้องเลยแล้วจะมาเที่ยวให้เขาวันนั้นทำไม
ทำไมอ่ะ อะไรวะเอ้ยทำอะไรเลย
อะไรวะไม่ได้ทำอะไรเลย
เอ้ย
เฉิน เฉินเกียนเนาะ หลบเข้า เอาพี่ไอ้เอาทำไมแซงพี่โซ่
ขอลบเลยแป๊บเดียว
แค่ลบเฉยๆ2 นิ้ว
แปะไม่อยู่ละ